สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม IDOL Boyza นะครับ Boyza นะครับ คลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาสอน โยโย่ 1A นะครับ เป็นการ ยังไม่ได้สอนท่าเลยก็คือจะสอน ท่า เก็บโยโย่ขึ้นมือก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเก็บโยโย่ขึ้นมือนั้นมีกี่ท่านะครับโยโย่ 1A นะครับสำหรับน้องๆที่ เพิ่งซื้อมานะครับ ถ้าคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็จะรู้ว่าเก็บขึ้นมือไงครับแต่ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นก็ ฟรีไปอาจจะตกใจว่าทำไมฟรีไปแล้วมันหมุนแล้วมันกระตุกไม่ขึ้นเพราะมันเป็นโยโย่ 1A นะครับ ซึ่งข้างในมันเป็นลูกปืนเลยทำให้มันกระตุกไม่ขึ้นเพราะการที่มันกระตุกไม่ขึ้นจะทำให้เล่นท่าได้ยาวนานนะครับเพราะลูก 1A เนี่ย ถ้าแบบว่า โดยแบบลูกดีๆหน่อยนะ จะฟรีได้ประมาณ 3-5 นาทีนะครับหรือไม่ถ้าฟรีดีหน่อยก็อาจจะได้เป็น10 นาทีนะครับท่าเก็บลูกโยโย่ท่าที่1กันเลยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวจะฟรีให้ดูก่อนนะครับว่ามันกระตุกไม่ขึ้น ฟึบ โยโย่ปกติมันจะกระตุกขึ้นใช่ไหมครับแต่แบบนี้มันเป็นแบบทรง butterfly มันเลยกระตุกไม่ขึ้น นี่ครับ กระตุกยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ต้องทำท่าเก็บเชือกเก็บลูกอย่างเดียวนะครับถึงจะกระตุกขึ้น นี่ เอาเชือกขึ้นมาแล้วก็พาดมาที่ลูกนี้แล้วก็ทำท่า ดูดขึ้นนะครับ ลูกก็จะกลับขึ้นมือได้นะครับ ต่อไปท่าที่2ถ้าน้องๆนะครับเล่นโยโย่เริ่มเซียนขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับ ก็จะอาจจะไม่เก็บท่านี้ท่านี้คือแบบว่าสำหรับคนที่แบบยังเล่นไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ก็คือ แบบเอามือเกี่ยวเก็บลูกช้าๆหน่อยแต่ถ้าท่าที่2ก็จะเป็นแบบนี้ ฟึบ เอาขึ้นมาไว้บนนี้นะครับแล้วก็เก็บขึ้นนะครับ นี่คือท่าเก็บลูกท่าที่2นะครับ ท่าเก็บลูกท่าที่3นะครับ ท่านี้ก็จะ คล้ายๆกับท่าที่2เมื่อกี้แต่จะเป็นการเก็บลูกที่เร็วขึ้นมาหน่อยนะ ฟึบ ท่าที่3นะ ปาขึ้นไปอย่างนี้ใช่ปะเดี๋ยวดูนะ ฟึบ นี่ก็จะดูดขึ้นมาเลยมันจะยิงลูกเข้ามาข้างในมือเลยนะครับ เมื่อกี้นะครับทำไปแล้วนะครับ3ท่า ถ้าปาด้านนี้ จะใช้วิธีเก็บลูกจากการดูด ด้านนี้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการปาด้านนี้ ถ้าปาด้านนี้วิธีเก็บลูกจะไม่เหมือนกับ1ถึง3ที่ผ่านมาที่สอนมาเมื่อกี้นะครับท่าที่4อันนี้จะเป็นการปา moonsault ก่อนนะ ปุ๊บนี่นะครับปา moonsault โยโย่มันหมุนคนละทิศกับที่ปาด้านนู้นนะครับ เพราะฉะนั้นการเก็บลูกด้านเนี้ย ก็จะเก็บเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว จะเป็นการเก็บลูกอย่างนี้แทนฟึบ นี่นะครับ เอาลูกลงไปข้างล่างฟึบเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงพี่ทำพลาดไปนิดนึง นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เก็บ ขึ้นมือนะครับ ถ้าปา moonsault ด้านนี้จะต้องเก็บลูกท่านี้นะครับ ถึงจะเก็บลูกขึ้นนะครับ เพราะโยโย่มันหมุนคนละทิศกันนะครับ ท่าเก็บลูกท่าที่5นะครับ ท่านี้ก็จะแบบว่า เล่นแบบเซียนๆ คือแบบว่าพวกโยโย่เซียนๆเขาเล่นกันที่เห็นเขาเล่นนะ ผมก็ยังทำไม่ได้เป๊ะ 100%เลยท่าที่5เป็นท่าที่ มันต้องมี balance ที่พอดีอ่ะ จะทำให้เก็บลูกจากด้านบนได้ ก็คือลูกมันจะดีดจากด้านบนแล้วก็กลับเข้ามือหลังจากเล่นท่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าท่าที่5ทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับท่าเก็บลูกท่าสุดท้ายท่าที่5นะครับ อันดับแรกปา moonsault ก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วดีดลูกออกข้างนอก ฟึบ นี่นะครับ ลูกมันจะดีดจากด้านบนลงล่าง แล้วก็รับตรงมือพอดีนะครับ นี่คือท่าเก็บลูกท่าที่5ครับ ผมก็ทำไม่ได้เป๊ะ 100%ลองไปหาดูคลิปอื่นดูนะ เขาจะทำดีดแบบลูกขึ้นฟ้าเลยแล้วมันก็จะลงล็อกตรงกลางพอดี อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ตรงกลาง 100% นะ แต่ก็ พอทำได้อยู่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ5ท่า ที่สอนไปนะครับท่าเก็บลูกนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
I feel fear for the very last time.